สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามที่มีคนถามมาว่าถ่ายภาพต่อเนื่องได้เยอะภาพที่สุดเท่าที่เคยจับมือถือมาเนี่ยยี่ห้อไหนถ่ายได้เยอะแล้วถ่ายได้จำนวนกี่ภาพอ่าถ่ายภาพต่อเนื่องก่อน <laughs> ถ่ายภาพต่อเนื่องก่อนอันนี้เราอยู่ใน Moto จี ยี่สิบ ถ่ายภาพต่อเนื่อง แบบกดแช่ชัตเตอร์แล้วรัวชัตเตอร์เลยแช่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 เนี่ยใน Moto G ยี่สิบ เนี่ยได้กี่ภาพอ่ะเอาอันนี้ก่อนนะอ่ะเราลองก็มาเข้ากันดู เข้ามาในกล้องแล้วเนี่ยเราก็ไปเลือกฟังก์ชันอ่ะฟังก์ชันนะแล้วเราก็เลือกนี่อ่ะเขาจะมีเรื่องการถ่ายภาพต่อเนื่องอยู่ตรงนี้กดลงไปอ่าหลังจากนั้นเราก็เอานิ้วเรากดแช่ที่ชัตเตอร์ตรงนี้นี่กดแช่โชว์ จะเห็นตัวเลขเนี่ย เนี่ยเขาก็ไล่มาจนทับสามสิบก็คือทั้งหมดเนี่ยถ่ายได้สามสิบภาพใน Moto G ยี่สิบ แต่คำถามก็คือ เคยจับมายี่ห้อไหนถ่ายได้เยอะสุดอืมยี่ห้อที่เคยจับนะอ่าที่ไม่เคยจับไม่รู้ <laughs> แต่เท่าที่เคยจับมาที่เยอะสุดเนี่ยหัวเว่ย หัวเว่ยเนี่ยเยอะสุดได้กี่ภาพได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยภาพ เวลากดรัวชัตเตอร์เนี่ยเขารัวทีร้อยภาพเลยนะเราก็โอ้โหพี่ทำไมมันเยอะอย่างนั้นล่ะ ข้อดีข้อเสียมันคืออะไรอ่ามันต้องดูข้อดีข้อเสียเลยนะอ่าแหมข้อดีก็คือเวลาเรารัวชัตเตอร์ถ้าเกิดมันสามารถเก็บภาพได้ยาวๆเช่นถ้าร้อยภาพอย่างเงี้ยอ่าเราไปถ่ายนกพิราบกำลังกระพือปีกบินแล้วก็กดรัวชัตเตอร์เนี่ยโอกาสจะได้ภาพสวยๆเนี่ยการหน่วงของเวลาเพราะมันถ่ายตั้งร้อยภาพใช่ไหมมันก็จะมีเวลาเยอะกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสจะได้ภาพสวยๆก็มีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าอ่าเราก็สามารถไปคัดได้อันนี้มันเป็นข้อดีนะถ้ามันถ่ายเยอะๆเออแต่ข้อเสียก็มีนะพี่อ่าข้อเสียมันคืออะไรอืม ข้อเสียก็คือมันจะเปลืองพื้นที่ในโทรศัพท์พี่ <laughs> กดรัวชัตเตอร์เข้าไปบ่อยๆดิโอ้ยพี่คิดดูนะกดทีร้อยภาพนะมันเก็บ ลงไปใน memory ของเครื่องเลยโอ้โหพี่มันก็เปลืองพื้นที่ในโทรศัพท์พี่ไม่ใช่น้อยนะอันนี้มันก็ ก็แล้วแต่อ่ะแล้วแต่ชอบอ่ะถ้าชอบให้มันเยอะๆก็เท่าที่เห็นก็หัวเว่ยอ่ะยี่ห้ออื่นไม่เคยเห็นมา top ที่หนึ่งร้อยเลยนะอ่าเท่าที่หัวหัวเว่ยก็เลยก็ วาย เก้า เครื่องอื่นไม่รู้ผมไม่เคยจับเครื่องอื่นแต่ก็ของยี่ห้อเขาก็น่าจะน่าจะเท่าๆกันหมดมั้งคงจะไม่มีลำเอียงกันมั้งแหมรุ่นนี้ได้ยี่สิบภาพรุ่นนี้ได้ร้อยภาพคงไม่เป็นแบบนั้นมั้ง ก็นั่นแหละส่วนยี่ห้ออื่นก็ราวๆเนี้ยสามสิบห้าสิบอะไรเงี้ยอืมบางบางทีใช้ใช้ก็รู้สึกไม่ค่อยสาแก่ใจเท่าไหร่เหมือนกันอ่ะถ้าคนไม่ใช้ถ้าไม่ใช้ไม่ไม่ใช้ก็แล้วกันไปพี่อย่าไปเครียดมากเลย เวลาถ่ายก็มือนิ่งๆนะมันจะได้ภาพสวยๆอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับคำถามที่ถามว่ายี่ห้อไหน ถ่ายภาพต่อเนื่องได้เยอะสุดเวลากดชัตเตอร์หนึ่งครั้งรัวทีเดียวเลย ก็หัวเว่ยรัวรวดเดียวร้อยภาพเลย ยี่ห้ออื่นก็น้อยกว่านี้อย่างที่เห็นนะเขา Moto จี ยี่สิบ ก็ได้แค่สามสิบภาพเองอืมแต่บางคนก็เอาพอแล้วสามสิบภาพก็พอแล้วเลยเยอะแยะอ่าอันนี้แล้วแต่ชอบมาฝากกันประมาณนี้แหละ แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ